เจ้านายมาเก็บเห็ดครับ เห็ดระโงกออกอยู่ใต้ต้นยางตา เจ้านายจะมาเก็บเห็ดครับ อ่ะ นั่งลงเก็บเห็ดเร็ว นั่งลงเก็บเห็ด เจ้านายจะเหยียบเห็ดเด้อนั่นน่ะ
เห็นไหม
เจ้านายจะเหยียบเห็ดนะ
เห็นไหมเนี่ย
นั่นน่ะ
เนี่ย เห็นไหม
ไป
เยอะแยะเลย
นั่นน่ะ เอาช้อนมา ตาไปเอาช้อนก่อนครับ
เห็ด
ไปเอาช้อนมาเอา เอาช้อนมาตักเอาไป เอ้ย ปลูกไม่ต้องใส่เชื้อยากเลย มันเกิดเห็ดเอง เห็ดระโงก อ๋อ เห็ดระโงก
ฟังคุณก็มี
ตี้
คุณแม่
ใช่ เอ้า ก็บ่เห็นหรอก นายมาดูทางนี้ครับ นาย นี่นาย นายมาดูตรงนี้ นี่เห็ดระโงกอยู่ทางนี้ก็มีครับ อ้าว มีหลายเห็ดเลย <laughs> เป็นป่าเลยฮะเนี่ย เอ้ย ได้กินเห็ดระโงกแล้ววันนี้ วันนี้ได้กินเห็ดระโงกแล้วครับ กินป่นเห็ดระโงกแล้ว เห็นไหมครับ เห็ดระโงก เห็ดระโงกเรา ตาปลูกต้นยางไว้มันก็เกิดเห็ดระโงก เนี่ยเห็ดอันนี้ก็เกิดหลายใช่ไหม เห็ดอีหยัง มีเห็ดระโงกที่นาเรา อากาศเย็นๆ ก็มีเห็ดระโงกขึ้นนะครับ เห็ดระโงก เห็ดระโงก
จะเหยียบเห็ดแล้วนาย
นายอย่าเหยียบเห็ดเด้อ
อ่ะ ใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้า อ่ะ เดินใส่ตะกร้า เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน
มา เก็บเห็ดระโงกไปแม่นุ่มป่น
จะ
เอาส่วนเขาสิเป็นผู้ทาย <laughs> ส่วนนี่
จะเอามา
อ่ะ ให้เจ้านายเก็บดีกว่า เจ้านายเก็บดีกว่า เจ้านายเก็บดีกว่าครับ เอาหางซ่อน <laughs> นี่แม่นเนาะ โอ้ย แม่นคือกัน ได้ป่นแล้ว วันนี้ได้ป่นแล้ว ได้ป่นเห็ดระโงกแล้ว วันนี้สวยงามมากจริงๆ อันนำเจ้านายนี่มันเห็ดหยังเนาะ ก็ยังว่าหลายหลายอยู่หม่องหั่น สีงามพร้อม ทางนี้มีไหมครับ ตรงนี้มีไหมครับ ใต้ต้นนี้มีไหม ใต้ต้นนี้ ลูกแม่ ลูกพ่อ เดี๋ยว เดี๋ยว
แห้งๆ ก็ออก
เอาลูกแม่ลูกพ่อ
โอ้ ลูกแม่ลูกพ่อ โอ้ย แห้งๆ มันก็ออก เอ้ยได้ป่นพอดี ได้ป่นพอดี
โอ้เราใส่ละ ยังแต่งอยู่
อุ้ย
เออ
ไหนได้หลายหรือยัง ได้พอป่นหรือยัง โอ้ยได้พอป่นอยู่
ไป
ไป